หรือว่าเชียงใหม่เนี่ยจะกลายเป็นไชน่าทาวน์คนต่อไปนะครับเพราะล่าสุดเนี่ยทุนจีนรุกอย่างหนักนะฮะตรงบริเวณหางดงสันกำแพงเป็นบ้านหลังที่2นะครับท่ามกลางการเติบโตของธุรกิจการศึกษาของชาวจีนเกิดอะไรขึ้นใครได้ใครเสียเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ ที่เพื่อนคนนะครับผมคิมนะคุณนักทุนอสังหาริมทรัพย์แล้วก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณนะครับคุณอยู่ในช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของการโยกย้ายถิ่นฐานนะครับของชาวจีนมาตั้งรกรากเป็นบ้านหลังที่2ของเมืองไทยครับต้องบอกก่อนนะครับว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมีการโยกย้ายถิ่นฐานนะของประชากรทั่วโลกเลยนะครับเพราะโลกของเราเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์ค่อนข้างเยอะเช่นสงครามทางการค้านะครับ trade war นะ technology war รวมถึงเป็น hot war จริงๆที่เกิดขึ้นในยูเครนกับทางรัสเซียนะครับการ sanction การคว่ำบาตรการกีดกันมันเกิดขึ้นไปทั่วโลกทำให้เกิดการโยกย้ายถิ่นฐานเนี่ยอย่างมากอีกด้วยรัสเซียถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆนะครับในการโยกย้ายถิ่นฐานมายังประเทศไทยนะครับแล้วก็มีการเข้าซื้ออสังหาริมทรัพย์ในตามหัวเมืองสำคัญเช่นทางภูเก็ตนะครับแล้วก็มีเรื่องของตัวหัวหินด้วยนะครับล่าสุดเนี่ยมีตัว demand รัสเซียนะครับแห่ซื้อคอนโดแล้วก็เป็นบ้านหลังที่2ครับซึ่งพักหลังๆเนี่ย demand การเข้าซื้ออสังหาริมทรัพย์จากชาวต่างชาติเนี่ยนะครับถือว่าไม่น้อยนะเป็นเบอร์2รองจากคนไทยซะด้วยซ้ำแล้วก็ในหลายพื้นที่ในหลาย area นี่นะครับมี demand ต่างชาติทำให้ราคาอสังหาเนี่ยเติบโตแบบก้าวกระโดดครับเช่นในโซนสุขุมวิทในโซนของทองหล่อหรือว่าในฝั่งของตัวเชียงใหม่เองก็ตามครับซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยพอมีชาวต่างชาตินะครับสนใจเข้ามาซื้อบ้านในเมืองไทยถือว่าเป็นข่าวดีนะต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับเพราะว่าการเข้ามาของเขาเนี่ยทำให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยหรือว่าเอาเงินเนี่ยมาลงในอสังหาริมทรัพย์เมืองไทยครับอย่างเช่นถ้าเป็นเมืองที่จับกลุ่มท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยจะเรียกว่าเศรษฐกิจค่อนข้างดีเลยครับแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าพอมีชาวจีนเข้ามาเนี่ยมันเกิดประเด็นในหลายมิตินะครับบางที่ก็เข้ามาดีมากๆเลยบางที่ก็เข้ามาแบบมีประเด็นอย่างเช่นเรื่องของทุนจีนสีเทารวมถึงธรรมชาติของชาวจีนเนี่ยก็ชอบเข้ามาและทำธุรกิจการค้าที่เกี่ยวเนื่องไปด้วยนะซึ่งตัวนี้จะค่อนข้างแตกต่างนะจากประเทศอื่นที่เข้ามาอยู่อาศัยในประเทศไทยครับและล่าสุดก็มีข่าวนะครับว่าตรงเชียงใหม่ของเมืองไทยนี่นะฮะจะกลายเป็นไชน่าทาวน์นะครับเพราะว่าทุนจีนเนี่ยเริ่มยึดพื้นที่ตรงสันกำแพงแล้วก็หางดงนะครับคือสันกำแพงกับหางดงเนี่ยค่อนข้างอยู่รอบๆตรงเมืองเชียงใหม่นั่นเองจากการรายงานได้บอกว่ามีกลุ่มทุนจีนนะครับเข้ามาทำโครงการบ้านเดี่ยวนะครับทำกันบ้านจัดสรรแล้วก็จับกลุ่มลูกค้าชาวจีนแบบ 100% เลยก็เรียกว่าหายไปช่วงโควิดอยู่เวลาหนึ่งนะครับแต่พอวันนี้เนี่ยโควิดเริ่มที่จะคลี่คลายแล้วล่ะเริ่มที่จะเปิดเมืองเปิดประเทศนะครับชาวจีนเนี่ยก็เข้ามาที่ทางเมืองไทยมากยิ่งขึ้นหากพูดในฝั่งของทางรัสเซียเนี่ยก็จะชื่นชอบนะครับในตัวภูเก็ตนะหรือว่าในโซนที่มีทะเลนะครับเช่นหัวหินเช่นพัทยาครับแต่คนจีนเนี่ยจะมีความชื่นชอบในฝั่งของเชียงใหม่เป็นพิเศษเลยนะครับเพราะว่าทั้งสื่อในหนังภาพยนตร์ของจีนเองเนี่ยก็มีประเด็นเกี่ยวกับเชียงใหม่ไม่น้อยครับเรื่องของไลฟ์สไตล์เรื่องของความสวยงามนะครับหรือเรื่องของ culture ที่นี่ด้วยทำให้เชียงใหม่เนี่ยถือว่าเป็นเมืองยอดฮิตนะครับของชาวจีนและก็มีการเพ่งเล็งเป็นบ้านหลังที่2ของคนจีนอีกด้วยครับต้องยอมรับนะครับว่าหากมีการโยกย้ายอพยพนะครับจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาในโซนไหนเนี่ยนะครับราคาอสังหาริมทรัพย์ในโซนนั้นเนี่ยก็จะเติบโตแบบก้าวกระโดดครับอย่างเช่นช่วงที่รัสเซียเนี่ยหนีสงครามนะครับมาซื้อวิลล่าที่ภูเก็ตเนี่ยนะทำให้แบบว่ายอดขายเนี่ยพุ่งไปถึง 300% เลยนะครับแต่ถ้าพูดถึง detail รายละเอียดนะครับไม่ใช่แค่คนจีนนะแต่ชื่นชอบในฝั่งของสันกำแพง ในฝั่งของตัวเชียงใหม่ซะทีเดียวนะครับแต่มันมีธุรกิจหรือมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวเนื่องมาอย่างต่อเนื่องในก่อนหน้านี้ เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับกลุ่มทุนจากชาวจีนนี่นะฮะก็ทำการเข้าซื้อโรงเรียนนะครับมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็มีโปรเจกต์ที่จะผุดตัว complex นะฮะตรงบริเวณสันกำแพงอีกด้วยครับซึ่งช่วงหลังต้องยอมรับว่าธุรกิจเกี่ยวกับโรงเรียนนานาชาติเนี่ยค่อนข้างบูมเป็นอย่างมากนะครับลูกค้าชาวไทยเองก็เยอะไม่พอครับแต่มีต่างชาติก็เข้ามาเรียนในเมืองไทยเองมากด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะประเทศจีนนะอันนี้มาจากประเทศจีนนี่นะครับก็มีความเข้มงวดด้านการศึกษาครับเรื่องของเนื้อหาเนี่ยนะครับก็ต้องอ้างอิงจากทางภาครัฐเป็นสำคัญดังนั้นเนี่ยทำให้ธุรกิจนานาชาติที่จีนนะครับไปไม่ไหวนั่นเองจำเป็นต้องย้ายออกมาข้างนอกครับและในขณะเดียวกันนะครับทางคนจีนที่แบบจะให้ลูกได้เรียนมุมมองที่เป็น global หรือหลักสูตรจากต่างประเทศเนี่ยก็ต้องให้ลูกเนี่ยนะครับมาเรียนที่ต่างประเทศครับซึ่งก็จะไปเช่นแคนาดานะครับไปออสเตรเลียรวมถึงนะทางอเมริกาด้วยครับซึ่งในไทยเองเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าราคาจะย่อมเยาวจากในฝั่งที่อื่นนะฮะแล้วก็เปิดกันเนี่ยไปถึงแสนล้านบาทเลยทีเดียวปัจจุบันเนี่ยก็มีโรงเรียนชาติจีนแห่งแรกในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับค่าเทอมเนี่ยหลักแสนนะอยู่ที่กรุงเทพครับซึ่งส่วนใหญ่คุณครูเนี่ยเป็นชาวจีนอีกด้วยนะครับอีกทั้งทุนจีนมีแผนในการเทคโอเวอร์นะครับมหาลัยในไทยอีกมากมายนะครับเตรียม take กว่า 4 แห่งเลยทีเดียวนะเริ่มกันอัปเกรดเนี่ยสู่เป็นพวกนานาชาติด้วยครับอีกทั้งนะครับมีการเตรียมการกว้านซื้อนะครับที่ดินกว่า 400 ไร่นะฮะตรงบริเวณสันกำแพงก็คือแถวเชียงใหม่นั่นเองจะทำเป็นโครงการ complex นะครับแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยครบวงจร ซึ่งพูดถึงเชียงใหม่นะครับนอกจากเป็นบริเวณที่คนจีนชื่นชอบแล้วเนี่ยแต่ยังนั่งเครื่องบินเข้าสู่จีนค่อนข้างใกล้ด้วยประมาณ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นและนอกจากจะส่งนะครับตัวลูกหลานเนี่ยมาเรียนโรงเรียนชาติแถวนี้แล้วเนี่ยนะครับยังทำธุรกิจต่อเนื่องในไทยได้อีกด้วยเหมือนบางคนก็รู้สึกว่าในจีนเองเนี่ยก็ค่อนข้างอิ่มตัวค่อนข้างตึงประมาณนึงแล้วนะครับแต่การมาเรียนในไทยรู้ภาษาไทยเนี่ยรวมถึงแบบทำธุรกิจเกี่ยวกับไทยได้ก็เป็นโอกาสที่ใหม่นะไม่ต้องแข่งขันเลือดสาดเหมือนในจีนอย่างเดียว และก็ต้องยอมรับนะครับว่าธุรกิจจากจีนเนี่ยไม่ใช่มีการศึกษานะครับแต่ก็มีธุรกิจหลายตัวที่เข้ามาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะเช่นเกี่ยวกับเรื่องของโรงเหล็กก็ตามนะครับปัจจุบันเนี่ย market share ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเหล็กจีนกินเรียบนะครับดังนั้นเนี่ยหากเรามองในฝั่งของภาพใหญ่เนี่ยจะเห็นได้ว่าโปรเจกต์ของทางจีนเนี่ยนะในฝั่งของตัว complex ก็ตามที่อยู่อาศัยครบวงจรเองก็ตามในตรงหางดงเนี่ยนะครับก็เริ่มมาเรื่อยๆรวมถึงมีคนจีนนะครับเข้ามาซื้อตัวมหาวิทยาลัยนะครับทำธุรกิจการศึกษาที่มากขึ้นด้วยรวมถึงนักศึกษาจีนเองก็ทะลักมาจากจีนที่ค่อนข้างเยอะครับทำให้ก็เริ่มมีโมเมนตัมจากชาวจีนเนี่ยเข้ามาตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับมาสร้างเป็นบ้านหลังที่ 2 ปัจจุบันนะครับก็มีเรื่องของโครงการหมู่บ้านนะครับที่จับกลุ่มคนจีน 100% ครับอย่างเช่นโครงการนี้เนี่ยมูลค่าโปรเจกต์กว่า 350 ล้านเลยนะครับโดยราคาบ้านอยู่ที่ประมาณ 5-7 ล้านบาทนะครับและถ้ามีตัวสระว่ายน้ำด้วยเนี่ยก็จะขึ้นไปถึง 10 ล้านบาทเลยเลยครับซึ่งที่หมู่บ้านที่ใกล้ๆกันเนี่ยแถวอำเภอหางดงค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วเป็นชุมชนหมู่บ้านชาวจีนที่เขาเนี่ยมาอยู่ในแถบนี้ค่อนข้างเยอะเลย แล้วไม่ใช่มีแค่บ้านเดียวนะครับจะมีพวกทาวน์โฮมอาคารพาณิชย์แล้วก็ตัวสนามกอล์ฟด้วยครับก็เรียกว่าร้านค้าชาวจีนตรงนี้ก็เพียบเลยฮะเรียกได้ว่าโครงการหมู่บ้านที่เป็นบ้านหลังที่สองของคนจีนใช่ไหมครับมาส่งลูกเรียนโรงเรียนนานาชาติแถวนี้ หรือมาประกอบกิจการมาทำธุรกิจแถวนี้ไม่พอนะครับก็ยังเกิดกิจการที่ environment เนี่ย surrounding โดยรอบตัวเช่นตัวตึกอาคารพาณิชย์นะครับมาค้าขาย ร้านอาหารจากชาวจีนค้าขายของจีน ซึ่งแถวนี้ก็มีโรงเรียนนานาชาติลานาด้วยนะครับแล้วก็มีความจัดสรรชื่อว่ารักเชียงใหม่อยู่แถวนี้ด้วย ส่วนในฝั่งของอำเภอสันกำแพงเนี่ยก็เรียกว่ามี community ขนาดใหญ่ด้วยนะครับมีทั้งสนามกอล์ฟแบบเป็น M Sport ครับร้านอาหารหมาลงหมาล่าในเพียบครับร้านนวดสปาก็มีนะครับ car care ก็มีนะฮะก็เรียกยกระดับนะครับในฝั่งของไลฟ์สไตล์ทั้งในฝั่งของหางดงแล้วก็สันกำแพงไปอย่างก้าวกระโดดเลยครับซึ่งหากใครแวะไปเที่ยวเนี่ยก็ลองไปแวะดูกันได้นะครับโครงการเนี่ยที่รองรับลูกค้าชาวจีนแบบ 100% ซึ่งบอกเลยว่าอยู่เป็น community นะครับเป็นหมู่บ้าน จะเรียกว่าเป็นไชน่าทาวน์ในอนาคตก็ไม่แปลกนักกันนะครับที่น่าสนใจคือว่านอกจากจะมาลูกมาเรียนหนังสือแล้วนะครับยังมีชาวจีนที่เป็นผู้สูงอายุอีกด้วยนะครับหรือพูดง่ายๆคือว่าจะมาเกษียณจะมาอยู่เมืองไทยในยามบั้นปลายอะไรแบบนี้ ว่าค่าครองชีพเนี่ยค่อนข้างถูกนะครับรวมถึงอากาศเนี่ยค่อนข้างดีไม่ได้หนาวรุนแรงแบบที่จีนนะครับซึ่งการลงทุนเนี่ยก็มีแบบเป็นบริษัทของจีนเองหรือไม่ก็ร่วมทุนกับบริษัทของทางไทยก็มีครับพอ demand จีนในฝั่งนี้เริ่มเติบโตขึ้นนะครับก็เริ่มจะมี direct flight นะครับที่ไปตรงไปทางจีนกับไปยังเชียงใหม่ภูเก็ตได้เลยนะครับว่าการเดินทางอย่างที่บอกไปว่าค่อนข้างใกล้นะครับต้นทุนการเดินทางค่อนข้างถูกด้วย แล้วก็ราคาอสังหาที่พักถูกกว่าเยอะนะครับถ้าซื้อบ้าน 3 ล้านที่เชียงใหม่นี่นะต้องบอกเลยว่าถ้าไปซื้ออย่างเดียวกันในเมืองจีนเนี่ยต้องมีอย่างน้อย 5 เท่าหรือว่า 15 ล้านบาทนั่นเองครับในมุมของคนจีนก็มาซื้อโดยไม่คิดอะไรเยอะนะครับ3ล้านได้เท่า 15 ล้านบ้านเขาก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่าชาวจีนพออยู่ในประเทศเนี่ยก็แบบมีความกดดันนะเรื่องของกฎหมายเรื่องของการครอบครองทรัพย์สินเนี่ยนะครับพอเปิดเมืองปุ๊บมีช่องทางมากยิ่งขึ้น แถมในประเทศในการแข่งขันค่อนข้างเดือดด้วยนะครับก็มาโยกย้ายมาหาทางไปเมืองไทยเนี่ยก็เรียกว่าเหมาะสมครับในอนาคตอาจจะเห็นเชียงใหม่เนี่ยกลายเป็นฮับการศึกษาของชาวจีนก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็ผุดโรงเรียนนานาชาติเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย จากเทรนด์นะครับในมหาลัยเนี่ยก็เรียกว่านักศึกษาชาวจีนเนี่ยค่อนข้างเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนใหญ่จะเป็นตัวปริญญาตรีนะจากการรายงานบอกว่า demand เนี่ยเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับจะมีชาวจีนศึกษาประมาณ 50 คนต่อรุ่นนะอีกประเด็นหนึงครับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยต้องบอกว่าชาวจีนเขาชื่นชอบอสังหาริมทรัพย์นะครับแต่ว่าที่ผ่านมาก็เห็นว่ามันเกิดฟองสบู่แตกในจีนถูกไหมครับแล้วเนี่ยการลงทุนอสังหาในจีนอาจจะเป็นข้อจำกัดแล้วก็เป็นความเสี่ยงซะมากกว่านะครับแต่การมายกย้ายนะครับย้ายเงินมาอสังหาในเมืองไทยเนี่ยยังดูมีโอกาสที่เติบโตได้มากกว่า ทุนจีนที่เข้ามาในเมืองไทยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับเช่นการซื้อโรงแรมนะการลงทุนด้านที่พักอย่างเช่นโครงการจัดสรรนะครับจับกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในเมืองไทยเนี่ยนะแล้วก็กลายเป็นนักลงทุนมาซื้ออยู่เลยแล้วก็ปล่อยเช่าเลยครับซึ่งคนจีนในมณฑลยูนนานเนี่ยนะครับมองว่าเป็นคนจีนส่วนใหญ่ที่เข้ามาลงทุนที่เชียงใหม่เนี่ยเพราะว่าอยู่ในมณฑลที่ใกล้ที่สุดแล้วครับก็คือทางตอนใต้นั่นเองปัจจุบันก็เริ่มมีหลายมณฑลที่เข้ามาเหมือนกันนะครับเช่นปักกิ่งเซี่ยงไฮ้กวางโจวครับซึ่งหากมองภาพรวมเนี่ยก็ค่อนข้าง match กันนะครับหนึ่งก็คือเชียงใหม่เนี่ยอยู่ใกล้จีนนะฮะราคาเนี่ยถูกกว่านะเมื่อเทียบกับพัทยาภูเก็ตนะครับเรียกว่าลงทุนก็ได้นะครับมี demand การเช่าจากชาวจีนที่มาเรียนหนังสือแถวนี้ แล้วก็เอาไว้เกษียณเองก็เป็นไปได้ครับแต่ก็เป็นที่ถกเถียงกันนะครับว่าการที่ทุนจีนเนี่ยนะครับเข้ามาเปิดธุรกิจอะไรประมาณนี้เนี่ยจะทำให้ธุรกิจไทยเนี่ยนะครับเจ็บอ่วมนะหรือว่าโดนแย่งลูกค้าไปมากน้อยหรือไม่นะรวมถึงนะครับคนจีนที่เข้ามาที่เชียงใหม่ตรงนี้จะทำการรบกวนนะครับหรือว่าทำให้เกิดความขัดแย้งกันในฝั่งของชุมชนหรือคนดั้งเดิมหรือเปล่านะอย่างเช่นคนดั้งเดิมอยู่ดีๆมีคนจีนเข้ามาอยู่เยอะเนี่ยก็รู้สึก ไม่ค่อยสะดวกหรือเปล่านะครับแต่ส่วนตัวผมเชื่อว่าจริงโลกเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับมีการโยกย้ายถิ่นฐานโยกย้ายคนนะแล้วก็หลายๆประเทศเนี่ยเขาก็ยินดีต้อนรับนะครับเรื่องของทุนนอกเรื่องของชาวต่างชาติเข้ามาอยู่เข้ามาพำนักนะฮะแต่ว่าต้องอยู่ในกฎในกรอบในตามกฎหมายมีการเสียภาษีอยู่ต้องมีการดึงดูดเม็ดเงินนะครับเข้าสู่ภาครัฐแล้วก็กระจายสู่ท้องถิ่นอย่างถูกต้องตามกฎหมายก็เพื่อเป็นโครงสร้างที่เหมาะสมต่อการอยู่ร่วมกันนะครับแต่ก็ตามเลยผมเชื่อว่าถ้าแบบว่าเข้าตามกฎจริงๆนะครับรวมถึงมีโครงสร้างการเก็บจัดเก็บเงินที่ดีการที่ดีๆมีเม็ดเงินขนาดใหญ่มาทำตัวคอมเพล็กซ์มาทำตัวโครงการจัดสรรดึงเงินมา spend เก็บภาษีเข้าได้เนี่ยมันก็เป็นการดีต่อพื้นที่นั้นๆอยู่แล้วซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยในพื้นที่ที่เป็นท่องเที่ยวดังๆเช่นภูเก็ตนะครับหรือพัทยาเองก็ตามหรือหัวหินก็ตามก็เคยหน้าตาแบบนี้มาก่อนครับซึ่งนี้ก็เกิดการสร้างรายได้ให้กับคนท้องถิ่นมากมายนะครับแต่ก็เข้าใจนะครับว่าพอมันเป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วเนี่ยความสงบเหมือนในอดีตเนี่ยก็คงจะต้องทดแทนกันไปด้วยครับและเพื่อนๆคิดเห็นกันว่ายังไงบ้างก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Property Expert Live ด้วยนะครับกดจึ๊กหนึ่งนะให้ครบ1ล้าน sub ไปเลยครับและถ้าใครอยากเรียนรู้เรื่องของอสังหาริมทรัพย์ในการลงทุนนะครับผมมีสัมมนาที่ชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะเป็นสัมมนาสด2วันนะครับสำหรับคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วเนี่ยต้องการกู้เงินนะครับลงทุนราคาเติบโตรับปันผลค่าเช่าเนี่ยมากกว่าค่าผ่อนแล้วก็ไม่เสี่ยงถือนานๆในกำไรกว่าเนี่ยก็ต้องคอร์สนี้เลย add ไปที่ไลน์แอดคิมผมที่ไลน์ข้างล่างได้เลยนะครับหรือว่าใครสนใจเรื่องของธุรกิจการโรงแรมเกี่ยวกับเครือ B2 นะครับผมมีสัมมนาที่ร่วมกับคุณวิชัยจวลาเป็นสัมมนาสด1วันนะครับวันที่17กุมภาพันธ์นะก็ add สอบถามมาที่ add ไลน์คิม Property ข้างล่างได้เลยครับขอบคุณทุกคนสุดท้ายที่นั้นกว่าก็เลยก่อนนะเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ